เองเลยสะเบาะนะ แย่ได้นะเขานะ
อ้ามันสิได้บ่นะ
ทักทายสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ของปลายสุขสุขคนวันนี้มาพบกับช่องพ่อน้องแชนดี้คือเก่าพี่น้อง วันนี้กินอาหารสูงพี่น้อง กินอาหารชั้นสูงเนาะ ก็นะพี่น้อง ครั้งแรกของปีพี่น้อง
คนมันจะมีแง่ไข่แดง
ไข่มดแดงเนาะ
แย่จะสิได้เอากระตาไป
ของเอากระดาษเลี้ยวแหลม
อืม แม่เป้งแม่เป้งก็มีเลยพี่น้องมดแดงงามเลยเนาะ อยู่กับน้องแชนดี้สบายดีป้าลุงหน่อยเด้
สบายดีป้าลุง
อยู่กับน้องแม็ก ทิวเนาะแม่ตาแมว แล้วก็แม่แชนดี้นะพี่น้อง
เรื่องแม่ทับแมวแล้วคือปีมันยังแม่เขาเปิด ถ่ายไปนะ
เดี๋ยวมาแลงกินก้อยหมูแดงพี่น้องกินก้อยไข่หมูแดงเนาะ
ถ่ายไปแม่เฒ่าเบิ่งแน่ เราอ่ะย่างทำได้มีเลยเนาะ ป้าแหน่บนชูหังเลย
อะไรพี่น้อง
แน่ใจนะ
แง่มันมีนะหันกับแง่เบิดนั่นแหละ
ป้าต้องมีทางใหญ่ๆ แม่ลงเอาไว้แหย่เดือนสิบสอง
ไข่ดำมันอะไรเจ้า
บ่ได้ดำได้เดือนสี่เดือนห้า
เอาแต่นี่
แล้วจีอิ้วพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆดิ นี่กินกินก้อยไข่มดแดงพี่น้อง เอาก่อนหมูกินก่อนหมูเลยพี่น้อง ไปทางน้ำห้องหน้าเลยเนาะไปแย่ แย่หรือว่าทางอะไรพี่น้อง มันเป้งอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้วิธีเอาเอาแม่มันออกเนาะ แม่เป้งมัน
ไปเล่นไปนอนใส่แบบยุงป้ามัน
นมกระซับหัวได้แบบ
โอ้หลายเติบเลยเป้งมัน เรียบร้อยเด้อพี่น้อง ไข่บ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อะไร
แม่ลิ้นนุ่มแม่ ลิ้นนุ่ม
เยี่ยม ของลงวัดน้ำเนาะเฮ็ดกับข้าวลงวัดมาอื่นน้ำเนาะวันพระ นี่นี่ ข้อหัวใจ แล้วก็สิซุปไข่มดแดงเนาะพี่น้อง
ถ่ายแบบนี้ ใช่แล้ว
ล้างพี่น้อง
แล้วแล้ว
นี่เนาะ จะเบิดแล้วแหละ
เพิ่ม
ใช้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเป็นนัว ใส่หลายแซ่บหลายสุดรสนะพี่น้อง
ใช่หน่อยเจ็บหน่อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย อันนี้
เข้มเจ้าเห็ด แบบเกลือลายพวก
ไม่ใช่แอน ปลาแดกลุงอ่ะนะเฮ้ยกระพุกได้ นี่เหรอ
เปิด
ซื้อยัง
นอนลูกนอน นอนลูกนอน
ล่น
คนพี่น้อง
ลงไก่
โอ้คักคักพี่น้องคัก เห็นไหม
โอ้ยมันนอนยากนอน เฮ้ย
อ่าคักอะไรพี่น้อง
มันอยากรักนะ อะไร มาแม่ลูกบัวให้มา
หอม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 
<laughs> บ่ได้กิน
หอม
น้องจะไป
ซิม
คะแนน
จับให้
อืมแซ่บ
ชิม ชิมพอกับลูกนะยกป้อพ่อ เนี่ยมา
ชิมพี่น้อง แซ่บ
เชฟ
แซ่บแล้วครั้งแรกของปี แหย่เองอีก
ลูกลูกชุดเดือนห้าจะซื้อกินเถื่อเดียว
อืม
ทำไมอันนี้ก็เป้งมันเนาะขัวแล้วเรียบร้อย ครับครับ
แซ่บหลาย
กินข้าวแรกกันพี่น้อง
นั่งลงนั่งลง
ซุปไข่มดแดง พี่น้องงัวนะพี่น้อง
เด้อฮัมเอ้ย
เลยพี่น้องนะมันตี
มาเดินทางเออ หลับตาอยู่ก็ได้ เราจะมาลูกละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูย่าง ผักเนาะของมาดู
เอาแต่ข่าวสิบเอ็ด
แม่เอาแบบนี้วะ
มาเด้อมาเด้อ มาเท่า
ได้เพียงเนาะแล้วกินข้าวเนาะ
เลย หนึ่งพัก
นะ
อ้าวเอาแน่หน่อย
มา
เอา
อ๋อ
มันนั่นกิน
คอน้ำไม่เท่าลงวัด
มาเท่ามาปั้นหนึ่ง
เอาลงวัดได้นะกินแล้ว
ไปแบ่งลงวัดนะ
เอา ไปแดง
จุ่มไข่มดแดงน้ำได้
ฮะ
ทุกไข่หมดแดงพอฉันดีไป
กินเลยแม่
เออไข่มดแดง
แย่
เด้นั่งกิน
กินแล้วแหละ บ่หลาย
กินแล้วนะ
นะ
ปั้นน้ำน้าเท่าเลย
เป็นไข่เลยเนาะ
เห็นห้างมันใหญ่เลยไป
ไข่
ปีละครั้ง
มันก็ไข่แล้วมันยังบ่เป็นเป็น
อืม เชิญ
ใส่ถ้วยลงวัด
มีแหละ
ได้นะพักนั่น
พักมาแบ่งไปด้วย
เออ
เออแบบ
น้อง น้องทั้งลูกมัน
อย่า
ในซอยว่าขายนี่ได้ถ้วยน้อยนี่ได้ค่ะ
โอ้ย
เราขายสิบพันนั่นหลายไหมเท่า
มันก็พอกินอยู่สิพัน
เองนะ
เฮาให้แม่ฉันดีเอ้า อยากกินกินมื้อนั้นก็แซ่บแต่
กินแล้วกินมาอิ่มแล้วเมื่อ
กินน้ำก่อน
แซ่บแซ่บไข่มันสุกกับแดง ตกน้ำ
น้ำบัด
ไปซื้อข้าวนะสามมื้อสามคืนที่กัน
มากินข้าวหน่อยมา
มาเด้อ
ตั้งไว้ลุ่มก็ได้
วาง พื้นกันแล้ว
เอาเมตู้ผักได้เถอะเอ้ยนี่ เอาหนึ่งนะ
น้ำบะโมบอก ก็จะบักติดนี่บะโม จุกหนึ่ง
จะชมหลายค่ะ
บอก หลายแล้ว
ห้าพัน มา พอมาคอยกี่พันอ่าพันหนึ่ง ขอถามเมื่อนั้นว่าขอติดนี่จะบอกเออติดตุกหนึ่งเราอ่ะ มาเด้อเฮือนคอยนะหันเด้อ ชื่อบ่ไม่เท่า
ไม่ใช่
นี่นานี่ ภาคทางนี่
ลงบ่
คอยเอาน้ำเจ้าแล้วเงินคอยบ่พอเจ้าอันนี้คอยใช้เจ้า
แล้วจ่ายได้สิบหกพัน
จะบอกเออ จ้าจ้ะ
อารมณ์ใจ
ใจก่อนเนาะ
ได้หมองบ่ได้
ได้แล้ว
โอ้จงใจไปที่หูจะบอก
นี่
เฮาก็
แล้วจะ
เอาว่ามา
แม่ว่ามาคือกัน
โยสูบเน่าเป็นคนใจ
แต่ใคร
ลูกโป่งปลาคือกัน งานจะชื่อว่าใครไปที่หูนะบอกชื่อจ้ะ
เฮาไปเฮา เฮาเขาบ่มัก ขันน้ำก็ปุ้นเนาะ
ทำนี่ก็แล้วแล้วก็กินอีกแค่อัน
นี่แหละ
หนึ่งผักเมื่อก็หนึ่งผักก็เจ็บไปแล้ว
ว่ากินแซ่บผัดว่าบ่แซ่บ
อืม ไปทางใหม่เนาะ
เนี่ย
สู่ไข่หมูแดงไว้ก่อน
อืม แดงดีกว่า
อืมเนี่ยเป้มันอืม
ได้แล้ว
เรียง
จะเป้งมันได้
จะเป็น จะเป็นแม่เป้ง
หญ้าเด้อ คือบ่อย่าง
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง กาก่อนอื่นกับฝากฝากเนาะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งพี่น้องเพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องจะดีได้อัปเดตลงไปเนาะ กาสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วพี่น้องสบายดี อยู่ทางหลังเนาะ เอาลูกอยู่พี่น้อง